ในเรื่องของบุญคุณสำหรับที่นี่เนี่ย มันไม่มีวันหมดจริงๆครับต้องเริ่มตั้งแต่โยมพ่อนะครับที่ทำให้ได้รู้จักกับวัดปัญญานันทารามครับได้เข้ามาหลังจากที่ได้เข้ามาบวชเนี่ย ก็ได้ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ และยังได้เจอกับพระอาจารย์หลายๆรูปที่คอยสอนเรื่องการใช้ชีวิต ต่างๆหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ยก็คิดว่า จะปรับปรุงตัวเองในสิ่งที่ มันไม่ดีก็จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นในสิ่งที่มันดีแล้วเนี่ย ก็ จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ก็ต้องขอขอบคุณญาติโยมแล้วก็ พระอาจารย์แล้วก็เพื่อนนวกาศทุกคนนะครับที่ ช่วยกันทำให้ทุกๆวันที่บวชอยู่เนี่ย มันมีแต่ความรู้สึกที่ดีมีความสุข ได้รับธรรมะได้รับทางที่จะเลือกเดินในอนาคตได้มากขึ้นก็ขอบคุณครับ